ข้าวรพุทธเจ้า
ขอกราบบังคมทูลฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์ชาติชัยดวงดีเด่นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินในนามของคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสูงเนินและประสบนิกรชาวอำเภอสูงเนิน
นพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังพระ ฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย